ใช้เจ้าสัวนะคะ นอกจากความฮาความสุขสนานแล้วนะคะ วันนี้ค่ะห้ามพลาดเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าจะมีฉากที่ไตรวิทย์รับบทโดยโอมคณินค่ะ จะคืนกำไรให้กับแฟนละครได้กรี๊ดกันบ้างนะคะ จะเป็นอะไรไปชมค่ะ
น่าจะเป็นความขาวนะคะ
ค่ะ
ในละครสะใภ้เจ้าสัวคืนนี้ ไตรวิทย์เดินหน้าง้อขอพาฟ้าใสกลับบ้าน แต่ถ้าง้อกันดีๆ ก็จะธรรมดาเกินไป เลยมีเหตุให้โอมคณินต้องถอดเสื้อโชว์หุ่นล่ำขาวโอโม่สักหน่อย เบื้องหลังการถ่ายทำฉากนี้หนุ่มโอมแอบฟิตหุ่นก่อนเข้าฉากมาอย่างดี ทีมดูแลเสื้อผ้าหน้าผมตั้งใจทำงาน ซับหน้าซับเหงื่อให้โอมอย่างดี จนฟ้าใสหรือพริมพริมาแซวยกใหญ่
เพียงแค่ผู้ชายถอดเสื้อทุกคนในกองก็เปลี่ยนไป มันจะอะไรขนาดนั้น ดูแลคนเดียวก็พอแล้ว คนหรือสปอตไลท์เขาทานโทษ
ถึงเวลาถ่ายทำจริงการบูเล็กๆ ระหว่างพ่อตากับลูกเขยก็เล่นอยู่หลายเทคเพื่อความสมจริง
มึงบอกมาดูมึงเหยียบ
ก็คือนางเอกก็คือหน้ามันนะครับเมื่อกี้ไม่ได้สับหน้าเข้าซีนนะ
ในขณะที่แบบซิกแพคพระเอกก็คือโอ้มีไฮไลท์อะไรอย่างเงี้ย
โอ้เอ้ยนิดหน่อยมันมีมาอยู่แล้วนิดนึงเขาแค่แบบ แสงและเงาอ่ะ
ก็เป็นซีนที่แบบตามมาง้อ
ใช่มาหาถึงบ้านบึงน้ำงาม
แล้วก็พระเอกเองก็คือไม่เคยมาในชุดปกติก็ต้องมาในชุดแบบว่าวิวตลอดเขาจะแบบครึ่งท่อน
บางทีบางซีนก็ไม่มีให้ถอดก็ผู้กำกับก็จะให้ถอดด้วยอะไรอย่างงี้นะฮะ
ใช่ พวกก็ขยี้
จังหวะแบบว่า comedy บูบู comedy มีโป๊ะโป๊นิดหน่อยพอจะเรียกน้ำย่อย
ไม่นิดนะ
นิดนะนิดไหมไม่นิดเหรอ
ภาพต้องได้แต่บทไม่รู้ ฟ้าใสจะใจอ่อนไหมเราก็รักเขาอยู่แล้วแหละแต่ว่าเป็นผู้หญิงปากแข็งไม่ชอบแสดงออกแต่ก็ต้องมาดูว่าเขาจะอ่อนลงไหมอะไรอย่างเงี้ย
ลงทุนถอดเสื้อแถมเจ็บตัวขนาดนี้ไตรวิทย์จะง้อฟ้าใสสำเร็จหรือไม่ รอติดตามชมในสะใภ้เจ้าสัวเวลา 1 ทุ่ม 5 นาทีช่อง 3 กด 33 มุกระวีสีใหญ่รายงาน
เป็นการง้อที่ comedy มากเลยทีเดียวนะคะก็ติดตามได้นะคะ1 ทุ่มค่ะสะใภ้เจ้าสัวนะคะ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ